ในวันนี้ทำไมถึงเนี่ยถึงออกมาชุมนุมอะคะ
ก็อยากออกมาช่วยชาติอะค่ะ มาก็มากันอย่างเงี้ยมาทุกครั้งที่ออกมาค่ะ มาออกมา
มาทุกครั้งในการจัดกิจกรรมไหม
ค่ะมาทุกครั้งค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะมีการประกาศพรกฉุกเฉินแล้วก็ตำรวจนะคะเขาประกาศว่าถ้าออกมาชุมนุมเนี่ยจะจับทั้งหมดเราอ่ะมีความกังวลไหมคะว่าแบบไม่กลัวจะถูกจับหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ ก็มากันเยอะแยะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าถูกจับกุมขึ้นมาค่ะจะทำยังไงคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเขาแบบค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่กลัวอีกแล้วค่ะเพราะถูกจับก็ถูกจับมันเยอะอะค่ะ ทุกจังหวัดแล้วก็ทุกในพื้นที่แหละค่ะ มันมีทุกพื้นที่เลยค่ะ
การออกมาของเราในวันนี้ค่ะ เราต้องการที่จะแสดงถึงอะไรอะคะ
อยากแสดงถึงว่าอยากให้คนไทยรักกันอยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มาเข้าคุยกันไม่ต้องมาตีกันออกทีวีคนเห็นทั่วโลกไม่ชอบ
อยากให้
คนไทยด้วยกันน่ะรักกันเถอะค่ะแบบว่า ไม่ฝ่ายไหนฝ่ายไหนอย่างเงี้ยเขาน่าจะออกมาคุยว่าให้ปองดองกันอย่างง้นอย่างนี้ไม่ต้องมากูอย่างนั้นมึงอย่างเงี้ย ก็เห็นไหมสุดท้ายก็ต้องไป ตีกันแล้วก็ไปโรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมกันอยู่อีกแล้วทำไมเขาไม่ออกมาคุยกันก็ไม่รู้เนาะไม่ชอบ
อยากให้เขาออกมาเจรจาโดยสันติวิธีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่จะได้รู้ว่าเห็นไหมไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วเห็นไหมบอกว่าจะไม่มีคนออกมาก็ออกมากันเยอะแยะก็เห็นไหมทุกจังหวัดก็มากันอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นฉันก็ต้องมาขายยาหมองอีก <laughs> มาขายก็ไม่ได้มาก็มาเหมือนกับทุกคนที่เขามากันอีกหน่อยก็เสื้อเหลืองออกมาอีกหน่อยก็เสื้อแดงมาก็ตีกันอีกสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเพื่อนแล้วก็เสื้อเหลืองเยอะนะเพื่อนเสื้อแดงก็เยอะเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ก็
ก็รักกันเหมือนเดิม เนี่ยมาตีกันอีกเมื่อวานนี้เห็นข่าวมาตีกันก็ชูกันในเรื่องนั้นเนี่ยออกไปก็ไปเป็นอยู่เหมือนกันเหมือนเดิม แล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองน่ะมาคุยกันว่าจะเอายังไงยังไงเงี้ย ก็ได้ทำมาหากินกันต่อไปนะน้องว่าไหม
เชื่อว่าคนไทยยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ
นี่อัดข่าวอยู่เหรอเนี่ยอ๋อ อ่ะ5 บาทให้แถมไป
เชื่อว่าคนไทยยังรักกันอยู่เหมือนเดิมสามัคคีกันอยู่
รักกัน อยากให้รักกันเหมือนเดิมอะค่ะอยากให้รักกันไม่ต้องมีเสื้อสีโน้นสีนี้ก็เห็นไหมเวลาม็อบมาก็ฝ่ายไม่ต้องมีหรอกไม่ต้องคิดหรอกว่าฝ่ายนั้นจะไม่มีคนมาฝ่ายนี้จะไม่มีคนไทยทั้งหมดละไม่รู้กี่ล้านคนก็ต้องมาอยู่เหมือนกันไม่มันคนคิดมันต่างกัน มีความคิดต่างกันแต่ก็ไม่ทำร้ายกันนะไม่ทำร้ายกันนะพี่ว่าจะมีอีกกลุ่มนึงก็ทำร้ายก็เรื่องของเขานิดน้อยหรอกพี่ว่านะ
คนที่ อยากให้ทางหน่วยงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทำยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
อืม ใช่ ก็อยากให้มาคุยเข้ามาคุยกันว่าเขาจะยังไงแต่ประชาชนเนี่ยเขาไม่ค่อยใจนั่นหรอกมาก็คือมาใช่ไหมอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองน่ะมาคุยว่าจะเอายังไงกันก็จะเลิกกันดีไหมเห็นไหมเต็มไปหมดเลยเนี่ยว่าจะเอายังไงกันมาเนี่ยว่ามาคุยกันว่าจะเอายังไงกันอย่างเงี้ยว่าจะนะว่าไหม อ่า